Arsenal และลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวให้ความสนใจจอเรล ฮาโตปราการหลังอาแจ็กซ์ค่าตัวอาจสูงถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์แม้ศักยภาพสูงแต่ยังไม่ได้พิสูจน์ในระดับสูงสุดทั้งสองทีมหวังเซ็นในราคาที่เหมาะสมกว่าทั้งหมดนี้ติดตามได้ในเสียบเสาสองคลิปนี้ ก่อนชมคลิปรบกวนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ Arsenal และลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าสนใจคว้าตัวจอเรล ฮาโตปราการหลังจากอาแจ็กรายงานจากซ็อกเกอร์นิวระบุว่าค่าตัวของนักเตะอาจสูงถึงกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ยังคงเป็นที่น่าดูว่าสองสโมสรจากอังกฤษจะยอมจ่ายเงินจำนวนนั้นหรือไม่ปราการหลังวัย สิบแปด ปีถือเป็นอัจฉริยะทางฟุตบอลและได้รับการยกย่องสูงในทวีปยุโรปอย่างไรก็ตามเขายังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในระดับสูงสุดและการจ่ายเงิน แปดสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับเขาจะเป็นการเสี่ยงอย่างมากสำหรับสโมสรใดๆดูเหมือนไม่น่าเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลหรือ Arsenal จะจ่ายเงินจำนวนนั้นสำหรับเขาพวกเขาหวังว่าจะเซ็นสัญญากับเขาในราคาที่เหมาะสมกว่านี้ลิเวอร์พูลต้องการนำเข้าปราการหลังรุ่นเยาว์ที่มีคุณภาพเพื่อแทนที่โจเอนมาติปในระยะยาวฮาโตมีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษและลิเวอร์พูลอาจเลี้ยงดูเขาให้กลายเป็นผู้เล่น key man ในขณะเดียวกัน Arsenal มีปราการหลังกลางอยู่ในทีมหลายคนแล้วและจะน่าสนใจที่จะเห็นว่าพวกเขาจะจัดสรรเขาเข้าไปในไลน์อัพเริ่มต้นได้อย่างไรฮาโตจะต้องการเวลาในสนามเพื่อดำเนินการพัฒนาต่อไปและเขาไม่สามารถเอื้อมสู่การนั่งสำรองที่ Arsenal นอกจากนี้ทั้งสองสโมสรยังมีความสำคัญอื่นๆเนื่องจากพวกเขาจะต้องเสริมแกร่งในพื้นที่อื่นๆของทีมการใช้จ่าย แปดสิบห้า ล้านปอนด์ในการซื้อปราการหลังรุ่นเยาว์อาจไม่สามารถทำได้สำหรับพวกเขานักเตะวัย สิบแปด ปีมีศักยภาพในการพัฒนาเป็นปราการหลังชั้นนำและเขาอาจจะสามารถพิสูจน์การลงทุนในที่สุดแต่การใช้จ่ายในขณะนี้อาจไม่มีเหตุผลในภาพรวมของตลาดซื้อขายนักเตะการเคลื่อนไหวของสองยักษ์ใหญ่อย่าง Arsenal และลิเวอร์พูลในการตามล่าลายเซ็นของจอเรล ฮาโตปราการหลังดาวรุ่งจากอาแจ็กนับเป็นสะท้อนของความต้องการในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเพื่อรับมือกับการแข่งขันที่เข้มข้นในฤดูกาลหน้าทั้งนี้ Arsenal ภายใต้การนำทัพของมิเกล อาร์เตต้าก็กำลังมองหาการปรับปรุงแนวรับเพื่อสร้างความแน่นอนและความเสถียรให้กับทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการมอบโอกาสให้กับนักเตะรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพสูงเช่นฮาโตที่มีความสามารถพิเศษในการอ่านเกมและการตัดสินใจในสถานการณ์คับขันขณะเดียวกันลิเวอร์พูลซึ่งกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในแนวรับโดยเฉพาะหลังจากที่โจเอนมาติปแสดงความประสงค์ในการอำลาถิ่นแอนฟิลด์ก็เชื่อมั่นว่าฮาโตจะเป็นหนึ่งในแกนหลักที่สามารถช่วยเติมเต็มวิสัยทัศน์ระยะยาวของทีมการเตรียมความพร้อมและการพัฒนานักเตะเยาวชนเป็นกุญแจสำคัญที่เจอเก้นคอฟมุ่งมั่นในการสร้างทีมที่สามารถทำผลงานได้คงเส้นคงวาในระยะยาวการประมูลค่าตัวของฮาโตที่สูงลิ่วอาจทำให้ Arsenal และลิเวอร์พูลต้องเจรจาอย่างหนักเพื่อบรรลุข้อตกลงที่เหมาะสมโดยทั้งสองทีมต่างตระหนักดีว่าการลงทุนในนักเตะดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงนั้นสำคัญยิ่งต่ออนาคตของทีมแต่พวกเขาก็ต้องมีความรอบคอบในทุกขั้นตอนการตัดสินใจเพื่อไม่ให้กระทบกับสภาพคล่องทางการเงินและการวางแผนการเสริมทัพในด้านอื่นๆในขณะที่แฟนบอล Arsenal และลิเวอร์พูลต่างจับตามองการเคลื่อนไหวในตลาดนี้อย่างใกล้ชิดความตื่นเต้นและความคาดหวังยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอท้ายที่สุดจอเรล ฮาโต อาจกลายเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่สำคัญที่สุดในฤดูกาลหน้า และเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ทีมใดทีมหนึ่งก้าวขึ้น เป็นผู้นำในเส้นทางการคว้าแชมป์การแข่งขันในตลาดซื้อขายนักเตะของพรีเมียร์ลีกย่อมไม่ได้มีแค่อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลเท่านั้นที่แสดงความสนใจในจอเรล ฮาโตแต่สองสโมสรนี้ถือเป็นผู้นำที่แสดงความจริงจังในการทุ่มเงินก้อนโต เพื่อรับตัวเขามาร่วมทีม นี่เป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่น และวิสัยทัศน์ในการสร้างทีมให้แข็งแกร่งขึ้น ตามการวิเคราะห์ของ Soccer News มูลค่าการซื้อขายฮาโตที่ตั้งไว้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร ถือเป็นเครื่องหมายถึงศักยภาพ และความคาดหวังที่วางไว้กับดาวรุ่งรายนี้ อย่างไรก็ตาม อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลต่างก็มีประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมในการพัฒนานักเตะระดับโลก ซึ่งทำให้พวกเขามีความเชื่อมั่นว่าจะสามารถปลุกปั้นฮาโตให้เติบโตเป็นผู้เล่นชั้นนำได้ ในขณะที่อาร์เซนอลภายใต้การนำของมิเกล อาร์เตต้าได้โชว์ฟอร์มการเล่นที่ดุดัน และมีความสามารถในการคว้าชัยชนะในเกมสำคัญ การเสริมทัพด้วยผู้เล่นที่มีคุณภาพเช่นฮาโตจะช่วยเพิ่มความหนาแน่น และความยืดหยุ่นให้กับแนวรับของทีมได้อย่างมาก ด้านลิเวอร์พูลที่มีเจอร์เก้นคล็อปเป็นผู้จัดการทีม เป็นที่รู้จักในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ และการพัฒนานักเตะให้ถึงศักยภาพสูงสุด การได้ฮาโตมาร่วมทีมจะเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่ง และความสามารถในการแข่งขันให้กับลิเวอร์พูลในทุกๆแมตช์การต่อสู้เพื่อลายเซ็นของจอเรล ฮาโตไม่เพียงแต่เป็นการแข่งขันในตลาดซื้อขายนักเตะเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความตั้งใจของทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลในการมุ่งสู่ความสำเร็จ และการสร้างทีมให้มีความแข็งแกร่งในระยะยาว ไม่ว่าผลการแข่งขันในการคว้าตัวฮาโตจะเป็นอย่างไรก็ตาม มันชัดเจนว่าทั้งสองทีมมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และความมุ่งมั่นในการเติบโตและพัฒนาต่อไป สถานการณ์การแข่งขันเพื่อคว้าตัวจอเรล ฮาโต ดาวรุ่งจากอาแจ็กเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความเข้มข้นในตลาดซื้อขายนักเตะระดับพรีเมียร์ลีกที่ไม่เพียงแต่ต้องการความสามารถในสนามเท่านั้น แต่ยังต้องการความสามารถในการปรับตัว และเติบโตให้เข้ากับแนวทางการเล่นของทีม อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลต่างตระหนักถึงความจำเป็นในการเสริมสร้างทีมด้วยนักเตะที่มีศักยภาพสูง และมีความเป็นผู้นำในอนาคตการมีฮาโตในทีมไม่เพียงแต่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแนวรับเท่านั้น แต่ยังส่งผลบวกต่อบรรยากาศในห้องแต่งตัว และเพิ่มความกระหายในการชนะให้กับทีม นอกจากนี้การที่อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลแสดงความสนใจในฮาโตยังเป็นการส่งสัญญาณถึงทีมอื่นๆ ในลีกว่าพวกเขาพร้อมที่จะลงทุนในนักเตะรุ่นใหม่ และมีความมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลต่อๆไป ในขณะเดียวกันจอเรล ฮาโตเองก็มีตัวเลือกที่สำคัญในการตัดสินใจเลือกทีมใหม่ทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลมีแนวทางการพัฒนานักเตะและโครงสร้างของทีมที่แตกต่างกัน ซึ่งอาจส่งผลต่อการพัฒนาของเขาในอนาคต การเลือกทีมที่สามารถให้โอกาสเขาได้แสดงศักยภาพ และเติบโตในฐานะนักเตะระดับโลก จะเป็นสิ่งสำคัญที่ฮาโตต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ท้ายที่สุดไม่ว่าจอเรล ฮาโตจะตัดสินใจเลือกเข้าร่วมทีมใด การย้ายทีมครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นก้าวสำคัญในอาชีพของเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นการเพิ่มความตื่นเต้น และความคาดหวังให้กับแฟนบอลและสโมสรที่เขาเลือกอีกด้วย ในขณะที่การตัดสินใจของจอเรล ฮาโต ยังคงเป็นปริศนาความคาดหวังและการสนับสนุนจากแฟนบอลของทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลก็มีอย่างมากมาย พวกเขาหวังว่าดาวรุ่งจากอาแจ็กซ์นี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในฤดูกาลหน้า การเข้าร่วมของฮาโตไม่เพียงแต่จะเป็นการเพิ่มคุณภาพในแนวรับของทีมเท่านั้น แต่ยังเป็นการเพิ่มความหลากหลายในการเลือกผู้เล่นและกลยุทธ์ในสนาม โดยทั้งมิเกลอาร์เตต้าและเจอร์เก้นคล็อปต่างก็เป็นผู้จัดการทีมที่เน้นการพัฒนานักเตะรุ่นเยาว์และให้โอกาสพวกเขาได้เติบโตภายใต้ระบบการเล่นที่มีคุณภาพ นอกจากนี้การย้ายทีมของฮาโตยังส่งผลกระทบต่อสมดุลของพรีเมียร์ลีก การเสริมทัพด้วยนักเตะระดับสูง จะทำให้ทีมมีศักยภาพในการแข่งขันสูงขึ้น ทำให้การแข่งขันในลีกยิ่งเข้มข้น และน่าติดตามมากยิ่งขึ้น อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลต่างรู้ดีว่าการได้จอเรล ฮาโตมาร่วมทีมจะเป็นการเพิ่มความเข้มแข็งให้กับทีม ไม่ใช่เพียงในระยะสั้นเท่านั้น แต่ยังเป็นการลงทุนสำหรับอนาคต ทั้งความสามารถในสนาม และค่านิยมของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจและตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมทีม และนักเตะรุ่นต่อไป ในท้ายที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับจอเรล ฮาโตคือการเลือกสโมสรที่เขารู้สึกว่าจะช่วยให้เขาพัฒนาเป็นนักเตะที่ดีที่สุด และเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่จะสนับสนุนเขาในทุกๆ ขั้นตอนของอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือลิเวอร์พูลที่ได้รับการเซ็นสัญญาทั้งหมดนี้จะเป็นบทบาทสำคัญในการกำหนดเส้นทางอาชีพของเขาในอนาคต ในขณะที่การตัดสินใจของจอเรล ฮาโตกำลังเป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิดจากทั้งแฟนบอลอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลคำถามสำคัญคือเขาจะเลือกเส้นทางไหนในการพัฒนาอาชีพของเขาต่อไป การเข้าร่วมทีมใดทีมหนึ่งไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของเขาเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อแผนการเสริมทัพของทั้งสองสโมสรด้วย อาร์เซนอลภายใต้การนำของมิเกล อาร์เตต้า และลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปต่างก็มีแนวทางและ philosophy ที่ชัดเจนในการสร้างทีม การเลือกของฮาโตจะเป็นการสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ในอาชีพของเขาเอง รวมถึงการเลือกสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่จะช่วยให้เขาเติบโต และประสบความสำเร็จได้ ทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานในการปลุกปั้นนักเตะระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะภายในสนาม หรือการส่งเสริมการเป็นมืออาชีพนอกสนาม แน่นอนว่าฮาโตจะได้รับการสนับสนุนและคำแนะนำจากโค้ชที่มีประสบการณ์สูงในทั้งสองสโมสร การเลือกของฮาโตไม่เพียงแต่จะมีผลกระทบต่อเส้นทางอาชีพของเขาเองเท่านั้น แต่ยังสร้างความตื่นเต้นและการคาดหวังใหม่ๆสำหรับแฟนบอลของทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล พวกเขาหวังว่าเขาจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญในการช่วยให้ทีมของพวกเขาประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์ในอนาคต สิ่งสำคัญคือจอเรล ฮาโตต้องเลือกสโมสรที่เขารู้สึกว่าจะช่วยเหลือเขาในการเป็นนักเตะที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาทักษะ หรือการเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน และมุ่งมั่นในการชนะ การตัดสินใจของเขาจะเป็นบทบาทสำคัญที่จะกำหนดอนาคตของเขา และอาจเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงเกมสำหรับทีมที่เขาเลือก ในที่สุดเมื่อจอเรล ฮาโตตัดสินใจเลือกสโมสรที่จะเดินหน้าต่อในอาชีพของเขา การตัดสินใจนี้จะเป็นหนึ่งในข่าวสารที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอาร์เซนอลภายใต้การนำของมิเกล อาร์เตต้าที่มุ่งมั่นในการสร้างทีมที่มีพลังงาน และความกระตือรือร้น หรือลิเวอร์พูลที่มีเจอร์เก้น คล็อปเป็นผู้นำ โดยมีแนวทางการเล่นที่เน้นความเร็ว และการกดดันสูง การตัดสินใจของเขาจะเป็นสัญญาณของความตั้งใจ และเป้าหมายที่เขามีสำหรับอนาคต ความคาดหวังจากแฟนบอลของทั้งสองสโมสรจะเพิ่มสูงขึ้นเมื่อฮาโตมีชื่อเสียงในการเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงในยุโรป การเข้าร่วมของเขาไม่เพียงแต่เป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงคู่แข่งว่าสโมสรเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้า และแย่งชิงตำแหน่งในลีกสูงสุด ไม่ว่าจอเรล ฮาโตจะตัดสินใจเลือกทีมไหน การเข้าร่วมของเขาจะถูกติดตามอย่างใกล้ชิด และการปรับตัวของเขาในลีกที่เข้มข้นอย่างพรีเมียร์ลีกจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่แท้จริงของความสามารถและความเป็นมืออาชีพของเขา ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับความกดดัน การเรียนรู้แท็กติกใหม่ หรือการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ การเซ็นสัญญากับฮาโตไม่เพียงแต่เป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับอาร์เซนอลหรือลิเวอร์พูลเท่านั้น แต่ยังเป็นการลงทุนในอนาคตที่สามารถสร้างผลกำไรทั้งในและนอกสนามให้กับสโมสร การตัดสินใจของฮาโตจึงเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่น่าติดตามที่สุดในฤดูกาลนี้ และเป็นตัวอย่างของความท้าทาย และโอกาสที่นักเตะรุ่นใหม่ต้องเผชิญในเส้นทางอาชีพของพวกเขา ในเวลาเดียวกันการเข้าร่วมของจอเรล ฮาโตในทีมใดทีมหนึ่งระหว่างอาร์เซนอลหรือลิเวอร์พูลก็จะส่งผลกระทบต่อการจัดเรียงแผนทัพของทีมคู่แข่งอื่นๆในพรีเมียร์ลีกด้วย เพราะทีมอื่นๆจะต้องเตรียมตัวรับมือกับการมาถึงของนักเตะที่มีศักยภาพสูงเช่นฮาโตซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงสมดุลของพลังในลีก การตัดสินใจของฮาโตจะไม่เพียงแต่เป็นการเลือกสโมสรฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังเป็นการเลือกเส้นทางในอาชีพของเขา ซึ่งสามารถสร้างผลกระทบที่ยาวนานได้ อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลต่างก็เป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่แนวทางการเล่นและโครงสร้างของทีมก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ทำให้ฮาโตจำเป็นต้องพิจารณาว่าสไตล์การเล่นและวัฒนธรรมของทีมใดที่เหมาะสมกับเขาที่สุด ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไร การเลือกของฮาโตจะถูกจดจำเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญของฤดูกาล และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่สำหรับเขาและสโมสรที่เขาเลือก ในขณะเดียวกันสโมสรที่ไม่ได้รับการเลือกจากฮาโตก็จะต้องหันไปมองหาตัวเลือกอื่น เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม แสดงให้เห็นว่าการแข่งขันในตลาดซื้อขายนักเตะนั้นดุเดือดและไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องราวของจอเรล ฮาโตกับการเลือกสโมสรใหม่จะเป็นบทพิสูจน์ถึงความสำคัญของการตัดสินใจในอาชีพฟุตบอลไม่เพียงแต่สำหรับนักเตะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสโมสรและแฟนบอลที่ต้องการเห็นทีมของตนเป็นผู้ชนะในทุกรายการแข่งขัน สิ่งสำคัญคือฮาโตจำเป็นต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาอาชีพของเขา และในท้ายที่สุดสโมสรที่เขาเลือกจะได้รับผลประโยชน์จากศักยภาพและความสามารถของเขา ในข่าวซื้อขายนักเตะล่าสุดที่สร้างความฮือฮาไม่น้อยในวงการฟุตบอลอังกฤษสองยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลต่างก็แสดงความสนใจในตัวจอเรล ฮาโตปราการหลังอนาคตไกลจากอาแจ็กโดยมีราคาค่าตัวที่ว่ากันว่าสูงลิ่วถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์เรายังคงต้องติดตามกันว่าท้ายที่สุดแล้วฮาโตจะได้เลือกเสื้อของทีมไหนเป็นที่พักพิงในอนาคต เป็นที่น่าสนใจว่าทางลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลจะจัดการอย่างไรกับค่าตัวที่ไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่น แต่ละทีมต่างก็มีความต้องการที่แตกต่างกันในตำแหน่งของฮาโตซึ่งหากสามารถคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้จริง จะเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจไม่น้อย ขอเชิญชวนแฟนๆฟุตบอลที่ติดตามข่าวนี้มาแสดงความคิดเห็นกันครับ คุณคิดว่าจอเรล ฮาโตจะเลือกไปร่วมทีมไหนดี และการเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายครั้งนี้ จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อฟอร์มการเล่นของทีมในฤดูกาลหน้า เข้าไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปที่นี่เลยครับ พวกเราทีมงานอยากรู้จังว่าคุณคิดอย่างไร ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ